สถานที่เก่าแก่ซึ่งพวกเราได้เข้าไปร่วมพิธีชงชานี้เป็นภัตตาคารโบราณที่มีชื่อว่าโทโยคาน ภัตตาคารแห่งนี้นะครับถูกบำรุงรักษาให้คงสภาพไว้ได้เป็นอย่างดี โดยเจ้าของได้นำเอาความเก่าแก่นี้มาดึงดูดและสร้างจุดเด่นให้กับร้านได้อย่างน่าประทับใจเลยล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับ โดยปกติภัตตาคารเนี่ยก็เป็นแค่ภัตตาคารที่ท่านมารับประทานอาหาร แต่ปรากฏว่าภัตตาคารในญี่ปุ่นหลายแห่ง เวลาท่านมานี่เขาจะตั้งพวกของเก่าๆเนี่ยเอาไว้ด้วย แล้วเขาจะอธิบายกับท่าน จะมีคนอธิบายเลยครับ เหมือนกับท่านเข้าไปในภัตตาคารนั้น ได้ถึง2อย่างด้วยกัน อย่างแรกครับได้รับประทานอาหาร แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยนะได้รับรู้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ข้าวของต่างๆ ตู้สองตู้นี้นะครับเป็นตู้สมัยโบราณ มีอายุประมาณสัก200 ปี แล้วก็ตู้นี้นั้นโดยปกติเนี่ยเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าแต่ตู้นี้เขาบอกว่ามีล้อข้างล่าง ไอ้ความมีล้อข้างล่างเนี่ยนะทำให้สามารถจะเก็บเอกสารแล้วเมื่อมีไฟไหม้เราสามารถจะดึงหนีได้แล้วเมื่อไฟสงบก็ดึงกลับมา เอากลับมาเก็บได้นะครับส่วนตู้นี้เนี่ยนะก็จะใช้ในเรือเก็บเอกสารอะไรต่างๆนานาเป็นตู้ที่หนักมาก แล้วก็เป็นเรื่องแปลกนะครับว่าถ้าเกิดเรือล่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ หรือว่าตู้นี้ตกน้ำเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตู้นี้ถึงแม้ว่าจะหนักเพียงไรก็ตามครับ แต่ภูมิปัญญาของเขาก็ทำให้ลอยได้ นี่แหละครับ มีท่านมาภัตตาคารของญี่ปุ่นได้หลายอย่างได้ความรู้ด้วยได้ความอิ่มอร่อยด้วยนะครับ
いらっしゃいませ。
でっかいものあれ。
どうぞご注意くださいませ。いらっしゃいませ。
แล้วไฮนี่ก็เหมือนกันครับ200 ปี ซูซึมิยากิทำตั้งแต่สมัยนั้น นะฮะ เก่าแก่มากนะครับ
Tea ceremony, and he wanted to make it happen really successfully. So he sent some kind of bird.
ท่านดาเตะเอมาซามุเนะเนี่ยนะครับท่านเป็นทั้งแบบซามูไร แล้วก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งเมืองแบบเซนไดเนี่ยนะ เมื่อ400 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านได้เขียน แบบเอกสารฉบับนี้ซึ่งเป็นแบบเอกสารจริงๆนะครับ เขียนด้วยลายมือของท่านเลยครับ เขียนจะเป็นเหมือนกับเป็นสารอวยพร ที่จะให้ท่านผู้หนึ่งเนี่ยนะครับแบบประสบความสำเร็จในการ ทำพิธีแบบชงชาหมายความว่าการชงชานั้นอาจจะสำคัญมากนะครับแบบในสมัยก่อนนั้น ดังนั้นนะใครจะมีวิธีนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คงจะมีหลายคนเราส่งสารแสดงความอวยพร แล้วนี่แหละ ก็มาถูกเก็บไว้ในภัตตาคารแบบแห่งนี้ ในเมืองแบบเซนไดซึ่งผมเรียนแล้วเนี่ยนะครับว่าเป็นทางแบบภัตตาคาร แล้วก็เป็นทางพิพิธภัณฑ์แบบไปในตัวครับ ความคิดอย่างนี้เนี่ยนะครับน่าจะเอาไปใช้ในบ้านเราด้วยแต่ก็คงจะต้องคัดเลือกแขกนะครับเพราะบางทีเนี่ยนะแขกอาจจะขโมยของนี้ไปก็ได้ครับ แม้แต่การจัดที่นั่งนี่นะ ผมจะเห็นอย่างหนึ่งว่าในประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาจะไม่จัดที่นั่งเรียกว่าเกินคน วันนี้เนี่ยนะเรามารับประทานอาหารกัน7คน เขาก็จัดไว้7ที่ แต่ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยนะครับท่านจะเห็นว่าบางทีนะจะมีที่ว่างสัก1หรือ2ที่ถ้าเป็นลักษณะแบบอย่างนี้นะครับ แล้วก็การนั่งก็เหมือนกันนะเขาจะแบ่งข้างเลยว่า แขกจะนั่งด้านไหน เจ้าภาพแบบจะนั่งด้านไหน อย่างตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็แปลกใจว่าพวกเขา ทั้งที่เราเชื้อเชิญนะครับ ให้มานั่งทางซีกนี้แต่เขาไม่นั่งเลยฮะเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าภาพเขาต้องนั่งฝั่งโน้น ส่วนพวกเราเป็นแขกเราต้องนั่งฝั่งนี้ ผมก็ถามว่า เรามีเหตุผลอย่างไรฮะในการที่จะจัดว่าใครจะนั่งฝั่งไหนยังไง เขาบอกว่าแขกต้องนั่งหันหน้าที่สามารถจะมองดูวิวต่างๆได้ นี่เป็นเหตุผลที่ดีมากนะฮะ แม้ว่าเจ้าภาพของเราคืนนี้นั้นจะอายุไม่มากเลยแต่ละท่านเนี่ยดูแล้วนี่ประมาณสัก30ทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ปรากฏว่าเขาสามารถจะต้อนรับแขกได้เหมือนผู้ใหญ่ ประเพณีการต้อนรับแขกอย่างนี้ของคนญี่ปุ่นนี่แหละครับ สืบกันมานานนมนับเป็นร้อยหลายร้อยหรืออาจจะนับพันปีแล้วก็ถือว่าเป็นสายเลือด ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ฮะ เขาก็ทราบเรื่องอย่างนี้กันดีทุกคนนะ